The New Porsche Cayenne GTS 2 การกลับมาของสุดยอดสปอร์ต SUV ที่ยกระดับความแรง พร้อมเพิ่มเติมอุปกรณ์พิเศษมาท่วมคัน Porsche Cayenne และ Cayenne Coupe เสริมทัพยนตรกรรมสปอร์ต SUV ระดับเรือธง ด้วยรุ่น GTS จากขุมพลังการขับเคลื่อนเครื่องยนต์ V6 Turbo คู่ ขนาดความจุ 3.6 ลิตร ใต้ฝากระโปรงของ Cayenne GTS ในรุ่นก่อนหน้า ก็ได้ถูกแทนที่ด้วยเครื่องยนต์ V8 อีกครั้ง พร้อมส่งมอบพละกำลังสูงสุดถึง 460 แรงม้า หรือ 338 กิโลวัตต์ กับแรงบิดมหาศาลมากกว่า 620 นิวตันเมตร จากเครื่องยนต์ความจุ 4.0 ลิตรเทอร์โบคู่ จึงช่วยยกระดับและเสริมสมรรถนะการขับขี่ให้กับ Cayenne ในทุกๆ ด้าน ทั้งนี้ GTS ทั้ง 2 รูปแบบตัวถัง ให้อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 4.5 วินาที และเมื่อติดตั้งชุดเพิ่มสมรรถนะ Sport Chrono Package ก็จะทะยานทะลุความเร็วสูงสุดได้ถึงกว่า 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบช่วงล่างเน้นประสิทธิภาพในการบังคับควบคุม จากการลดระดับความสูงลง งานออกแบบดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์สะท้อนบุคลิกเฉพาะตัว และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ได้รับการติดตั้งเพิ่มเติมในสไตล์ของ GTS เครื่องยนต์เบนซิน V8 Bi-Turbo ขนาดความจุ 4.0 ลิตร ได้รับการพัฒนาขึ้นโดยวิศวกรของ Porsche เพื่อประจำการใน The New Cayenne GTS ให้กำลังเพิ่มขึ้นอีก 20 แรงม้า หรือ 14 กิโลวัตต์ และแรงบิดเพิ่มขึ้นอีก 20 นิวตันเมตร เมื่อเปรียบเทียบกับ Cayenne รุ่นก่อนหน้า ทั้งหมดล้วนเป็นองค์ประกอบหลักที่ส่งผลต่อสมรรถนะ อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้เร็วขึ้น 0.6 วินาที เมื่อได้รับการติดตั้งชุด Sport Chrono Package ในส่วนของความเร็วสูงสุดนั้นจะเพิ่มขึ้นอีก 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยิ่งไปกว่านั้น รถคันนี้ยังได้รับการเสริมประสิทธิภาพให้ดียิ่งขึ้นในทุกแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ Tiptronic S ระบบ Adaptive Cylinder Control ระบบจ่ายเชื้อเพลิงตรงเข้าสู่ห้องเผาไหม้ และระบบระบายความร้อนที่ได้รับการออกแบบมาอย่างชาญฉลาด เพื่อให้สอดรับกับสมรรถนะการขับขี่ ระบบระบายไอเสียแบบสปอร์ตจึงได้รับการปรับแต่งเพื่อวัตถุประสงค์ในการสร้างประสบการณ์ขับขี่อันเร้าใจ จากเสียงคำรามของเครื่องยนต์อันทรงพลัง มาพร้อมกับปลายท่อไอเสีย ที่วางไว้บริเวณมุมกันชนหลังทั้งสองฝั่ง ออกแบบโดยเน้นพลังเสียงที่ดุดันเต็มพิกัด สำหรับ Cayenne GTS Coupe จะได้รับการติดตั้งระบบระบายไอเสียแบบสปอร์ต High Frequency Tune ซึ่งได้รับการพัฒนาขึ้นใหม่ โดยวางตำแหน่งของปลายท่อไอเสียทรงกลมคู่ อยู่บริเวณกึ่งกลางของท้ายรถ ซึ่งอุปกรณ์ดังกล่าวนี้จะถูกนำมาใช้ใน Cayenne Turbo Coupe ในอนาคต โดยลูกค้าสามารถเลือกสั่งติดตั้งเป็นอุปกรณ์พิเศษได้จากชุดแต่ง Lightweight Sport Package Porsche Cayenne GTS ได้รับการปรับแต่งช่วงล่างขึ้นใหม่ เน้นเสถียรภาพการบังคับควบคุม โดยชุดสปริงเหล็กกล้าที่ลดระดับความสูงลง 20 มิลลิเมตร ประสานการทำงานกับระบบ Porsche Active Suspension Management รองรับการขับขี่สไตล์สปอร์ตโดยเฉพาะ นอกจากนี้ยังได้รับการติดตั้งระบบ Porsche Torque Vectoring Plus หรือ PTV Plus เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ตัวถังของ Cayenne GTS สวยสง่า และดุดันด้วยล้อมาตรฐานขนาด 21 นิ้ว ลาย RS Spider Design จานเบรกเหล็กหล่อขนาดใหญ่ 390 คูณ 38 มิลลิเมตรที่ด้านหน้า และ 358 คูณ 28 มิลลิเมตรที่ด้านหลัง ประกบด้วยคาลิเปอร์เบรกสีแดง Porsche Cayenne GTS ถ่ายทอดความปราดเปรียวคล่องแคล่วและการตอบสนองที่ฉับไวมายังผู้ขับขี่ได้ตามมาตรฐานของ Porsche ทั้งยังเสริมประสิทธิภาพการลดความเร็วด้วยอุปกรณ์พิเศษ Porsche Surface Coat Brake หรือ PSCB ที่เคลือบสารทังสเตนคาร์ไบด์บนจานเบรก หรือจะให้มั่นใจสูงสุดด้วยระบบเบรกเซรามิก Porsche Ceramic Composite Brake หรือ PCCB ก็ไม่ใช่เรื่องยาก นอกจากนี้ยังมีออปชั่นพิเศษอีกหลากหลายรายการ รวมไปถึงระบบช่วงล่างแบบถุงลม Three Chamber Air Suspension ที่จะลดระดับความสูงของช่วงล่างลงมาอีก 10 มิลลิเมตร ระบบช่วยเลี้ยวล้อหลัง Rear Axle Steering และระบบควบคุมอาการโคลงของตัวรถโดยอิเล็กทรอนิกส์ Porsche Dynamic Chassis Control ซึ่งทำงานโดยใช้ชุดเหล็กกันโคลงที่ปรับได้ โดยมีชื่อว่า Active Roll Stabilization System ดุดันเข้มคมคายกับชุดแต่งตัวถัง Sport Design Package ที่ติดตั้งมาเป็นมาตรฐาน บ่งบอกเอกลักษณ์เฉพาะตัว พร้อมความพิเศษที่เหนือกว่าจากอุปกรณ์ตกแต่งรอบคันสีดำ Cayenne GTS มาพร้อมกับล้ออัลลอยสีดำเงา Satin Gloss Black ขนาด 21 นิ้ว ลาย RS Spider Design ไฟหน้า LED พร้อมระบบ Porsche Dynamic Light System และไฟท้าย LED รมดำ ช่องรับอากาศกันชนหน้ากรอบกระจกประตู ปลายท่อของระบบระบายไอเสียแบบสปอร์ต พร้อมตราสัญลักษณ์ประจำรุ่น และตัวอักษร Porsche บริเวณท้ายรถล้วนแต่เป็นสีดำตามรูปแบบของ GTS ทุกประการ ห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง มีการใช้อัลคันทาร่าบนผ้าหลังคา กึ่งกลางเบาะนั่ง เท้าแขนคอนโซลกลาง และแผงประตู รวมทั้งตกแต่งด้วยชิ้นงานอลูมิเนียมปัดเงาสีเข้ม สะท้อนอารมณ์สปอร์ตพร้อมความหรูหรา เบาะนั่งทรงสปอร์ตเฉพาะรุ่น GTS นั้น สามารถปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทาง ให้ความมั่นใจยามขับขี่เข้าโค้งด้วยความเร็วสูง ด้วย support ปีกข้างของเบาะที่โอบกระชับรับร่างกายได้ดียิ่งขึ้น มีตราสัญลักษณ์ GTS ประทับอยู่ทั่วคัน ไม่ว่าจะเป็นที่ธรณีประตู มาตรวัดรอบความเร็วเครื่องยนต์ และบริเวณหมอนรองศีรษะ นอกจากนี้ยังเพิ่มทางเลือกในการตกแต่งห้องโดยสาร เพื่อแสดงความเป็นตัวตนของผู้ขับขี่ได้อีกหลายจุด จากชุดแต่งตัวถัง GTS Interior Package โดดเด่นจากการตัดด้วยโทนสีภายในสีแดง Carmine Red หรือสีเทา Crayon บนรอยตะเข็บของอุปกรณ์ต่างๆ ได้ สปอร์ต SUV อย่าง Cayenne GTS ทั้ง 2 รูปแบบตัวถังนั้น มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยเพียงแค่ 8.1 กิโลเมตรต่อลิตร และปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ในระดับ 256-260 กรัมต่อกิโลเมตรเท่านั้น เรียกได้ว่านอกจากจะแรงแล้ว Porsche ยังใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมอีกด้วย